รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
ค่ะน้องจิ๊บนพเก้านะคะค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะก็ได้อยู่ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะตำบลแม่กลองอำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ครับวัดนี้นะเป็นวัดที่สวยงามโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญและจะบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ว่าภายในงานวันที่ 19 สิงหาคมนะจะมีงานบุญใหญ่ในงานเททองหล่อพระนะ
ใช่ค่ะและวัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะกำลังก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นนะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมสร้างโบสถ์หลังใหม่กันได้นะคะ
ครับขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าว่าภายในวัดจะมีอะไรบอกกล่าวเล่าสิทธิ์แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับไปเลยครับไปกราบพระคุณเจ้าด้วยกันนะน้องจิ๊บนะ
ค่ะไปกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
เชิญนะครับ
ก็ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชนทุกครอบครัวอาตมาภาพ พระครูสมุทรวชิรานุวัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร เลขานุการวัดเพชรสมุทรวรวิหารก็ขอเจริญพรเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกครอบครัวศิษยานุศิษย์ และผู้มีศรัทธาเคารพเลื่อมใส ในองค์หลวงพ่อบ้านแหลม พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ชาวจังหวัดสมุทรสงครามด้วยเหตุที่ว่าพระอุโบสถหลังเก่าซึ่งเป็นที่ตั้งและประดิษฐานองค์หลวงพ่อบ้านแหลมอยู่ในขณะนี้ เกิดสภาวะที่ว่าน้ำท่วมขังในบริเวณพระอุโบสถ เมื่อเวลาหน้าน้ำหลากและพระอุโบสถหลังนี้ ก็ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมศิลปากร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2498 จึงไม่สามารถที่จะ บูรณะ ให้งดงามเหมือนดังเดิมได้ ดังนั้น คณะกรรมการวัดคณะกรรมการสงฆ์ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสมุทรวชิรโสพล หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามจึงมีดำริและตั้งคณะกรรมการในการดำเนินการก่อสร้าง พระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นซึ่ง ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ เมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2566 อาตมาภาพก็ขอเชิญชวน ทุกท่านทุกครอบครัวได้ร่วมกันสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ให้แล้วเสร็จตามกำหนดการและวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ก็จะประกอบพิธีเททองหล่อพระประธาน ประจำพระอุโบสถหลังใหม่ก็ขอเจริญพรเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมกันร่วมบุญร่วมกุศลเป็นสะพานเชื่อมบุญเชื่อมกุศลในการร่วมพิธีประกอบพิธีเททองหล่อ พระประธานประจำพระอุโบสถเริ่มพิธีตั้งแต่เวลา 15:30 น.เป็นต้นไปก็ขอเจริญพรเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ก็ขออานุภาพ คุณพระศรีรัตนตรัย อานุภาพในคุณพระพุทธเจ้าอานุภาพในคุณพระธรรม อานุภาพในคุณพระสงฆ์ อานุภาพในบารมีธรรมขององค์หลวงพ่อบ้านแหลม อานุภาพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อานุภาพในคุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย ให้คุณโยมและครอบครัว ทุกท่านทุกคน มีความสุขมีความเจริญ มีความรุ่งเรือง มีโชคมีลาภ คิดสิ่งหนึ่งประการใด ประกอบหน้าที่การงานใด ก็ขอให้พบแต่ความสำเร็จ สำเร็จสำเร็จ สมมโนรส ปรารถนา ในสิ่งนั้นๆจงทุกประการเทอญ